หืม ครับ โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโมสุปฏิปันโนเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังอิเมหิสากาเลหิยะถาละหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิรปรินิพพุโตปิปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสา อิเมสากาเลทุคตปันนาการภูติปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคาลตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ